กราบสวัสดีสมาชิก FC มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทำคลิปสั้นๆนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย7สี ประจำ อาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 66 นะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแห่งความรักนะครับนะก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์กันก็ขอ ให้สมาชิกช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่สนใจนะครับหรือว่าหาสนใจที่ว่าจะอยากลุ้นมวยอยากเชียร์มวยนะครับก็แนะนำนะครับนะ LSM 55หรือว่า add ไลน์มาที่มีไลน์แอดนำหน้านะครับ NON MP 55นะครับมีไลน์แอดนะตัวแอดนะตัวในช่อง ID Line แล้วมีแอดนำหน้า NON MP 55นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยดีกว่านะครับช่อง7สีนะครับคู่ที่1นะครับคู่ที่1แดงนิเชาน้ำเงินยอดยุทธคู่นี้เป็นดามี่แมตช์เมืองใต้นะครับนะนิเชานี่ก็เอราวัณนะครับก็ถือว่าหน้าเสือทำมวยดีนะครับค่ายนี้คู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีมองเสือและมองเสือและลงทุนเล่นแต่ส่วนตัวผมชอบไปที่นิเชาเอราวัณนะครับคู่แรกชอบไปที่มุมแดงส่วนคู่ที่2ครับฝ่ายแดงนี่เพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชรนะครับพบกับ เจ้าสมิงแดงวอจักรวุฒิคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับนะแดงนี่ก็ได้หน้าเสือคนจัดน้ำเงินก็ได้หน้าเสือเสียไกลนะครับแต่ถามว่าความเห็นส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่เพชรวิเศษเป็นมวยไฟเตอร์เดินบทเดินเบียดนะครับนะเพชรเกียรติเพชรหน้าเสือดีคนจัดนะครับ คู่ที่3นะครับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับพบกับเจ้า ไอ้เจ้า อะไรนะเพชรสยามนะครับนะจอพัทริยานะครับหรือว่าเด็ดเพชรสีทองนะครับนะ คู่นี้ก็ มวยใต้กับมวยเหนือแดงนี่เป็นมวยภาคใต้น้ำเงินนี่เป็นมวยภาคอีสานนะใต้กับอีสานเจอกันนะครับวุฒิกรนี่ล่าสุดก็ชนะนะทองพูนมานะครับส่วนเจ้า มุมน้ำเงินก็ต่อยช่อง7สีล่าสุดก็ชนะมานะครับก็ถือว่าคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีแต่วุฒิกรผมมองว่าได้ใหญ่ได้ลอยนะครับผมชอบวุฒิกรนะความพยายามดีนะครับผมชอบวุฒิกรนะครับส่วนคู่เอกเพชรวิชัยชออาจารบุญนะครับนะ ครับเพชรวิชัยชออาจารบุญเจอกับแป๋งนกเขากม11นะครับคู่นี้เพชรวิชัยนี่ก็ถือว่าสดนะครับนะถือว่าสดนะครับส่วนแป๋งนี่ก็ประเภทมวยเข่ามีขวางหน้านะกระดูกการผ่านมวยดีกว่านะครับนะ เบอร์มวยกระดูกมวยดีเป็นมวยสูงยาวนะครับแต่ต่อยหมัดแม่นนะครับเจ้าแป๋งเนี่ยหรือชื่อเดิมเจ้าแจ็คลูกมะขามหวานนะครับคู่นี้นะครับก็ชอบไปที่มุมแดงนะเจ้าชอบเพชรวิชัยนะครับผมชอบเพชรวิชัยกอรุ่งธนเกียรติหรือว่าชออาจารบุญนะมองว่าสูงยาวลอยกว่านะครับสภาพร่างกายดีกว่านะครับส่วน แป๋งนี่ก็โรยลาแล้วนะครับมีวินาทีทองเนี่ยแต่ถ้าไม่ต่อยเขาไม่ล่วงไม่หล่นวงในจะตีเขาได้หรือเปล่านะคู่นี้ก็ต้องดูเล่นนะครับคู่นี้นะครับนะแต่ผมยังชอบไปที่เพชรวิชัยนะครับก็จบสิ้นลงนะครับนะเอาแบบรวดเร็วเลยนะครับผมชอบคู่เอกชอบเพชรวิชัยคู่2ชอบวุฒิกร นะครับคู่3ชอบวุฒิกรคู่2นี่ชอบไปที่เพชรวิเศษแล้วก็คู่แรกชอบไปที่นิเชานะครับ4ตัวชอบนะครับกับช่อง7สีกับการวิเคราะห์วิจารณ์แบบ รวดเร็วทันใจนะครับสำหรับสมาชิกที่ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีช่องทางก็อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับนะ LSM 55นะครับ LSM 55นะครับมีให้ลุ้นให้เชียร์ครบวงจรที่นี่เลยนะครับการันตีเรื่องการเงินแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ สามารถ add ไลน์มาได้เลยใครที่อยากจะเข้ากลุ่มฟังราคานะครับเข้ากลุ่มฟังราคาเข้ากลุ่ม ทีเด็ดมวยทุกวันนะครับนะสามารถ add ไลน์มาเลยได้ใส่ไลน์แอดนำใส่แอดนำหน้า NONMP55 นะครับใครอยากจะพูดคุยกับผมนะครับส่วนตัวก็มี ID ไลน์ผมนะครับ ID ไลน์ผมก็ส่วนตัวเลยก็33นะครับ56700นะครับฝากไว้นะไม่ว่าจะเป็นมวยหูตัวช่วยมวยตู้นะครับภาคสดในเวทีทุกรอบทุกช่องผมจะภาคพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ฝากแนะนำไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการลุ้นการเชียร์มวยไว้ด้วยนะครับ N add ไลน์นะครับ add ไลน์มีแอดนำหน้า NON นะครับ NON แล้วก็ MP55 ไม่ต้องวรรคนะครับ NON MP55 เลยนะครับเข้าที่นี่มีครบจบเลยแล้วก็มีน้องๆแอดมินคอยให้บริการท่านมีความประสงค์จะเข้ากลุ่มนะครับจะเข้าไปลุ้นไปเชียร์นะครับอยากคุยกับผมก็แนะนำได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆครับสวัสดีครับ